โอเคครับก็มาเปิดดูที่กล่องฝั่งนี้นะครับ ปรากฏว่าเนี่ยฮะสาม สามนี่เป็นสีแดงนะครับ เอ่อปรากฏว่าสีดำ เขาเอาสีดำ ดำเป็นนิวตันนะครับ แล้วก็ อ่านี่ สลับกันอยู่นะครับขา เราใส่ตรงโน้นดำเป็นไฟ สลับขา สลับด้านนอกแล้วกันตรงนี้สลับลำบากนะครับ ต้องสลับเอา เอาเทาเป็นไฟนะ ลองดูก่อน เทาเป็นลายนะครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นสีเหลืองนั่นแหละเป็นโทนเพราะมันสีต่างเพื่อนอยู่ เราก็มีตัวเดียวแล้วนั้น
ไม่ต้องใส่ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถอดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะล้างละ
ใส่ไปอันนี้
นะ
ที่ปล่อยยังมีตัวเดียวอยู่
เดี๋ยวหาย
อืม นอนดี หาใส่
แล้วเราสลับสายนะ
เนี่ยเกียร์ปล่อย
อ๋อนี่นี่ไงตัวหนึ่ง
เอาไปก่อน
ใส่ไว้ใส่ไว้
เดี๋ยวหาไม่เจอ
ใส่ไว้เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
เดี๋ยวหาว่าของเฮียไม่ครบเลยนะ
อะไรมีเยอะเนี่ย ช่างมีเยอะเก็บปล่อย ตัวยาวนะตัวสั้นไม่มี
ใส่ใส่ตัวใหม่ให้ ตัวยาวขึ้น
โอเคเดี๋ยวลองไปสลับฝั่งโน้นนะครับ
เออ
ช่างแมวมองอย่างนี้
เบอร์มั้งมืดแล้วเบอร์มั้ง
ถ่ายต่อเลยนะไม่ตัดนะ
มืดแล้วเบอร์แล้ว ไปทีไปโท
ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่โค้ดตามสายเมนเนี่ยเนี่ย
นะ
เขาต่อโค้ดเดียวกับสายเมน
สายสายเบนผิดใช่ไหมรอก่อนดิ
นะ
เดี๋ยว
นั่นแหละสลับใช่ไหม
เป็นอะไรเนาะ สีดำเป็นตอน
ต่อใหม่นะครับ
สีดำดับไฟ
แล้ววันนี้ต่อได้ สรุปเรา คนละโค้ดกันนะครับ นี่ไอ้ขาเข้าเขาสลับกันนะครับเป็น ดำนิวตันเนาะ
อืมเราเป็นนิวตัน
อืม
แต่ว่าบ้านหลังนี้ที่ที่ที่น้ำตาลที่เห็นเขาเป็นลายรถ นั่นนั่น
ขวา
แม่งอาร์ตเว้ย
อาร์ตน้องมันเราเปิดเครื่องไว้บอก
เนี่ยเปิดเปิดเบรกเกอร์อยู่เหรอ
เราเปิดแอร์มั้ง
ไม่ ไม่ไม่ทำอะไรเลย
แอร์ปิดอยู่มั้ง
แอร์ปิดไหม
ฮะ
ปิดแอร์หรือยังครับ
ปิดว่ะ
อ๋อมันเข้าวงจรไง
ยังไม่ทำอะไรเลย
ไฟฟ้าเข้าวงจร
พอมีทำงานไม่รู้ว่าอะไรก็เลย อันนี้บอสลับเหรอ
หืม อ๋อใส่เมนมาสลับเนาะ นี่มันถูกแล้วไอ้นี่ดำเป็นเมน
โอ้เมนอาจจะจูแล้ว
เออ เป็นตู้ดำเป็นนั่น อันนี้ไอ้โค้ดเขาเดินนี่ไปคนคนละโค้ดกันนะ คนละโค้ดสายกันนะครับ
แต่ว่าต่อคอยฮ้อนแล้วก็คอยเย็นทึกกันเนาะ
อ่า นี่ถูกแล้วอันนี้ดำเป็นลายมาแล้วก็ต่อเข้าลาย นึกว่าจะโค้ดเดียวกันนะครับคนละโค้ดนะครับ
เอา
สับกันมั่วเลย
อืม
เอาจะได้เลย
อ่าเฮียเปิดแอร์ครับ
มันดูนะ
ครับ เปิดเลยครับ ดูซิ
ฮะ ฮะ
ทำงานแล้วก่อนครับ น่าจะมีผลอะไรนะ
ลวง
มันดวงมันดวงพอแล้ว ไม่มีหรอ
ฮะ
ยังไม่เดินหรอ
อย่างเงี้ยสักพักก็สามนาทีเนี่ย อันนี้ก็มันสั่ง
สามนาที
สั่งเป็น ดี ซี มานะสิบสองโวลต์ใช่ป่ะ ในเพจเขาบอกงั้น
ไม่มาด้วย
รอทำงานกันแล้ว หยุดภาพก่อนนะ เดินแล้วนะครับตอนนี้ อ่าอยู่ที่ห้าจุดเจ็ดห้า
ไม่ดวงรถอ่ะ
นะครับ
ดวงดูรถอ่ะ
โอเค โอเคน้ำยาเริ่มดูดนะครับ ขอวัดนี่กันดู
ได้
แล้วก็อยู่
วัด ดี ซี นะครับที่แม่จะวัดดูคำสั่งคอยนะครับ
ไม่ต่อท้าย
เทียบกับนิวตันนะครับ
ต่อท้ายสลับกัน
โอเค
ให้ดูว่ามันก็
อ่ามานะครับ ไป
ไปคนละโค้ด
ประมาณสิบหกโวลต์นะครับสวิงนะครับสวิงเป็นพัน นะ ส่งพันสวิงนะครับขานี้ เป็น Data นั่นเองนะครับ โอเค เติมน้ำยากันนะครับ น้ำยาไม่ทำงานนะครับ เป็น ประมาณสิบหกโวลต์นะเมื่อกี้
สิบหกโวลต์
อืมสวิง มิเตอร์วัดได้นะครับ อาจจะสิบสองก็ได้เนี่ย เดี๋ยวดูแล้วสิบสองโวลต์สวิงนะครับเป็น ดี ซี นะครับ คำสั่งคอยมาเลี้ยง คอยตัวนี้นะครับ
แมกเนติก
คอยแม็กเงียบนะครับแม็กเงียบรีเลย์รีเลย์นั่นเอง
เรียกรีเลย์
รีเลย์สิบสองโวลต์
อ่าเรียกรีเลย์นะ
รีเลย์รีเลย์ หน้าตาเหมือนแม็กเงียบนะครับ เท่าไหร่พี่นกกระแส เอ่อห้าจุด เจ็ดสี่
อืม
เติมน้ำยาเรื่อยๆนะฮะ สลับนะครับ พอสลับปุ๊บอ่าไอ้นี่ไง นิวตันมาลบมาไม่ได้ไง ไฟบวก
อ่ะตอบตอบผิด
อืม
ต้องเข้าให้ถูก
ไม่ไม่ไม่ใช่คนละโค้ดกัน จริงๆมันต้องดำดำเป็นลายเหมือนกันไงใช่ปะล่ะ
อืม
เราเอาเมนเป็นหลัก
ต่อ
ปรากฏว่าช่างเขา <laughs> ใส่โค้ดไงกันวะนั่นนะ เราไม่ติดตั้งคนแรกใช่ไหม ใส่คนละโค้ดไว้ก็ต้องระวังนะครับ อาจจะเจอเหมือนช่างแมวนะครับ มาแล้วทำไมไม่ทำงาน <laughs> คนละโค้ดกัน อ่านี่เริ่มปกตินะครับ ทีมไหนไหนละทีม หลังข้างหลังให้หน่อยทีมหน่อย
ลมลมล้างแล้วนะ
แน่นๆนะ เยอะนะครับ
เย็นไหม
เดี๋ยวเฮีย สักพักอะไรเงี้ย
นะ
สักพักสักพักครับ น้ำยายังไม่เต็มสูบเนี่ย ยากำลังดูดเรื่อยๆอยู่ ยาตายี่สิบสองนะครับ เขาเพิ่มวงจรพันเข้ามานะครับ
แล้วใส่นี้ใช่ไหมครับ
อืมเอาเลย เรื่อยๆนะเท่าไหร่แล้วยังดู
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
แอม
หกแอมป์
อ่าเริ่มขึ้นน้ำแข็งแล้วครับ ความเย็นเริ่มมาแล้ว
มอง
อ่ะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างนอกไม่รู้หรือว่าเย็นมารู้อ่ะ
ดูต้องดู
รู้นี่ไงเนี่ย
ไงดูที่ท่อดูอะไรเงี้ย
รู้ว่าข้างในเย็นเลยอ่ะ
ครับ
รู้ใช่ไหม
รู้แล้วเนี่ย
เออ
ทางแมวเขาสัมผัสได้
นี่
ผมหลับที่สองแล้ว
สัมผัสถึงพลังงานบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
เอาแล้ว
ช่างแมวสัมผัสได้เนี่ย
เอาไว้
เด็กโง่ คุณคุณนะครับพูดนี้
อะไรแหละ
ร้ายร้าย
<laughs>
ร้าย
ไม่เจอ
ผมเข้าไปเองนะ เย็นนะครับเย็นมันเย็นมันเย็น โอ้ย เย็นเจี๊ยบเลย จุดสองสอง
เย็นไหม ไม่เย็นอ่ะ ยังไงว่าเย็นเจี๊ยบ
เออสักพักเนี่ย
เดี๋ยวสักพักเย็นเดี๋ยวมันก็ยังมา
พักครับสักพัก
เอามือไป
น้ำยายังไม่เต็มท่อเลย ข้างนอกเย็นเยอะแล้ว
เจ๊บอกไม่เย็นหรอก
อ๋อยังยังเนี่ย
<laughs> อ่าแล้วบอกว่าเย็นแล้ว
เย็นไงถังน้ำยาเย็นเนี่ย
เอา
แอร์ก็เริ่มเย็นแล้วแต่มันยังไม่
ท่อเป็นน้ำแข็ง
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวตัดอ่ะ
มันตัดแล้วเนี่ย
ตัดแล้วเหรอ
แป๊บนึง คอมคอมตัดแป๊บนึง
ไม่ตัด
เป็นน้ำแข็งมาเลยตัด
พัดลมยังวิ่งอยู่เหรอ
เออแป๊บนึงไงมันตัดคอมแต่พัดลมหมุนอยู่
เหรอ
อืม
อ่าพัดลมหยุดละ
อ่าหยุดแล้วไง ไอ้ปิดไว้ไง
ไม่ตาใครจะติด
เจ๊ปิดก็
ไม่ รีโมทอยู่นี่
เปิดใหม่เนี่ย
ไม่ได้ปิด
มันจับน้ำแข็งมั้งมันขึ้นน้ำแข็ง อ๋อไม่ได้ปิด
มีตัวจับน้ำแข็งอยู่
อะไรวะ มีระบบนี้ด้วยเหรอ
ปิดเปล่า
อ้าว
ปิดเปล่า
จับ
เออเออปิดฝาปิดฝาเอออาจจะระบายความร้อนไม่ออก
ฮะ
เออฝาก็ไม่ได้ปิด
อ่า ฝาฝาบนมาครอบก่อน
อ๋อเป็นอ๋อมันไม่ระบายนี่
ครับ
ล้างยังนี่ล้างยัง
ใช่ใช่เนี่ยมันตรวจจับตรวจจับหมดเลยเนี่ย
ล้างยัง
จับหมดเลยเซ็นเซอร์เต็มเลยตัวเนี้ย
ล้างยังล้างยัง
ล้างแล้วล้างแล้ว
ล้างแล้วครับ ตั้งแมวฉี่ตั้งนานเมื่อกี้
อันนี้ น้ำหยดลงแผง ลองครอบก่อนครอบก่อนเดี๋ยว ครอบก่อนได้อ่าโอเค
ถ้าคนนี้ไปแล้วว่าลืมนู่นลืมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่ง ต้องครอบฝาก่อนนะฮะลืมไป
อันตรายไป
มันมันปิดเองเหรอ เหรอ
มันระบบ protect เยอะ
น่าจะสั่งตัดเองนะเนี่ย
เทคซ้าย protect ขวา มัน safety เยอะ
มีเปล่า
สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วนะ
อ่ะ หยุดหยุดภาพกันนะหยุดภาพนะ เมื่อกี้มีปัญหาแล้วลืมครอบฝาบนนะครับ น่าจะมีปัญหาเกิดน้ำแข็ง เติมใหม่อีกรอบนะครับ
กี่แอมป์ครับ
เป็นหก หก แปดจุดสามเก้า เป็นน้ำแข็งมันจะมีจับน้ำแข็งไง เดี๋ยวจับระบายความร้อนนะ เซ็นเซอร์ระบายความร้อนนะ
ลมร้อนแล้วเหรอข้างใน
เริ่มอุ่นๆขึ้นมาแล้ว
เย็นเนี่ย
ตั้งขนาดเลยว่าตัวนี้ก็ได้
เออมันสั่น
นั่นน่ะขึ้นน้ำแข็งมันยัง
อืม สามสาม
ขึ้นน้ำแข็งแล้วออกอายแล้ว ออกอายแล้ว
น้ำแข็งเยอะเดี๋ยวตัดน้ำแข็งอีกอ่ะไอ้โนมานี่โนถังเนี่ย
ยังไม่เต็ม
อ๋อยางยางเฮียแป๊บนึง ยายังไม่เต็มท่อดีนี่ใส่ฝาครอบแล้วมันจะระบายความ ความร้อนออกได้ดี
กูดอกโอ้โห บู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 กูดอก
ยายังไม่เต็ม
เป็นน้ำแล้วเห็นไหมกลายเป็นน้ำแล้วเห็นไหม จากจากเป็นน้ำแข็งกลายเป็นน้ำ
โอ้จับไอ้น้ำแข็งที่แผงแล้วจับ ตัดนะครับ โอ้ยยาเราพอไหมเนี่ย ยาก็จะหมดนะครับ ดูก่อน หมดไปเลยนะครับ
ขึ้นน้ำแข็งแล้วขึ้นน้ำแข็งแล้ว
เป็นน้ำแข็งแล้วมันจะตัดอ่ะ เท่าไหร่ สี่สิบ
ก็อายเลยวะ
ห้าสิบ
ความร้อน ปึ๊บละลายปึ๊บเรียบร้อย
เท่าไหร่เจ็ดแอมป์
ไอ้ความร้อนออกมาแล้ว ฟุ้งๆออกมาแล้วแต่ว่าน้ำยาจะพอนะ
อืม
เท่าไหร่สามหมื่น
ห้าสิบ
สองหมื่นอีกทีเดียว
สองหมื่นสี่ไหม นี่อะไรเจ็ดแอมป์ เป็นไงที่โน
ดีแล้ว
เริ่มเอามาแล้ว
ฮะ เริ่มร้อนนะตรงนี้นี่ถ่ายเกนี่ที่โน
เอาเอาออกมาแล้ว
นี่ยาอะไร
อืมจะหกสิบแล้ว
รู้เหรอ เอาน้ำยาทำ
น่าจะน่าจะพอดีแล้วพอดี
เอาเอามาแล้ว
น่าเจ็ดแอมป์กว่าๆนี่แหละ
ร้อนนะเจ็บข้าวร้อน
น่าจะประมาณหกสิบนี่แหละ ที่เพจก็มองเห็นประมาณ เทเมดูเพจแน่ได้กี่แอมป์ เจ็ดแอมป์อ่ะ นี่หกสิบนะครับ ตัวใหญ่ๆส่วนมากอยู่ที่หกสิบแหละ โอเค นี่อ่ะให้ดูตรงนี้ดูความเย็นตรงนี้นะครับ เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับท่อท่อโลนะครับ โอเคเจ็ดจุด เจ็ดจุดสี่ สี่หกสี่แปด สุดแล้วครับ
เจ็ดจุดเก้า
ฮะ ฮะ
เจ็ดจุดเก้า
อ่า
เจ็ดจุดเก้า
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 อืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เย็นแล้วแหละเจ็ดจุดห้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใกล้เคียงกับเพจละ
เห็นแล้วถ่ายผมเข้าไปแล้ว
อ่ะยานี่นะเจ็ดสิบแล้วใช่ไหม
เท่าไหร่
อืมประมาณเจ็ด
โอ้ได้เรื่องแล้วได้เรื่อง
หกหกสิบแปด
ได้แล้วร้อนแล้วร้อนแล้วครับ
อืม เอาละ
ก็ใส่ยัง เอาความป่าเลยเพราะมันลมมันเย็นๆ
เป๊ะเจ็ดสิบเนาะ
ตอนนี้มัน
พอพอไหนฝาติดเลย เดี๋ยวมากเดี๋ยว เข้า อ้าว เข้าจุดไม่อยู่นี่ โอ้โห คีมาคีมา ยายซึมออกไหมเนี่ย
เป็นล้างข้าวนะ
กินดิ
ไม่น่าเขาใส่นี่ไว้
โซโลโซโล
ยังเมย์ไปเอาไอ้หัวลูกศรน่ะ สต็อปกันไม่หยุดกัน
มือ
ไม่ใช่พุ่งนะเดี๋ยวจะ หันสอนด้านในดูนะอยู่ป่ะ อืมเก่าเขา อืมไม่อยู่ สอนตัวใหม่ มียางนะตัวนี้ อืม ไม่ได้เป็นตัวเดิมครับ มียางกันรั่วอยู่นะครับ ขันให้แน่นนะครับ ตรงนี้ใส่ไม่ได้เลย สอนก็ไม่อยู่ โอเค ใช้ตัวเดิมเขานี่แหละ มานี้ก็เหลือประกอบนะครับตอนนี้ก็จับมาใส่แล้ว อยู่ที่ เจ็ จุด เจ็ดศูนย์นะครับ ใกล้เคียงกับที่เพจแล้วครับเพจก็มองไม่เห็น ก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับ ช่างแมวก็ขอจบในทางการ ติดตั้งคอยล์ร้อนนะครับแอร์มิตซูนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการติดตั้งนะครับให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับ เผื่อไว้เวลาซ่อมด้วย <laughs> จะได้ไม่หลงประเด็น